โรงเรียนบ้านหนองห้าง ยินดีต้อนรับคณะธรรมานิเทศ โรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านหนองห้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองห้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน โรงเรียนบ้านหนองห้าง ภายใต้การบริหารงานโดย นางพัฒพสุสอนสำแดง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองห้าง ได้ดำเนินการโครงการส่งเสริมขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนและชุมชนเป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะอาชีพ สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สร้างสรรค์คนดีสู่สังคม เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เป็นสมาชิกโรงเรียนศีลห้าครบทุกคน มีการบริหารจัดการแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน มาทุกยุคทุกสมัย โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการที่ปรึกษาของโรงเรียน คณะกรรมการประจำห้องเรียน ซึ่งได้มาจากผู้ปกครองนักเรียนแต่ละชั้น ร่วมประสานงานและให้ข้อเสนอแนะ จากบ้าน วัด สู่โรงเรียน ด้วยการประชุมปรึกษาหารือ อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โรงเรียนบ้านหนองห้าง มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย คือ คารวธรรม สามัคคีธรรม ปัญญาธรรม ดังนี้ หนึ่ง คารวธรรม ได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนแสดงออกถึงความเคารพซึ่งกันและกัน เริ่มจากเคารพครู ผู้ปกครอง น้องเคารพพี่ เพื่อนเคารพเพื่อน กิจกรรมคารวธรรมจะปฏิบัติตลอดในการพบกัน ทั้งการยิ้มไหว้ทักทาย ด้วยถ้อยคำที่สุภาพ สอง สามัคคีธรรม เป็นการร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผน ร่วมกันทำงาน ร่วมกันรับผิดชอบ โดยผ่านสภานักเรียน จัดเวรรับผิดชอบบริหารโรงเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ และอื่นๆที่ต้องปฏิบัติร่วมกัน สาม ปัญญาธรรม ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ประพฤติตนเป็นผู้มีปัญญาธรรม ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆ โดยปราศจากอคติ มีการทำบุญตักบาตร ทั้งในและนอกโรงเรียน และกิจกรรมอื่นๆในชุมชน เช่น งานแต่งงาน งานฌาปนกิจศพ งานกุศลอื่นๆ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองห้าง ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการดังนี้ มีความรักชาติ ส่งเสริมความรักชาติโดยเคารพธงชาติทุกวัน ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อปลูกจิตสำนึก ศาสนา มีการสวดมนต์หน้าเสาธง สวดมนต์ทุกวันศุกร์ ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ อบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมตามโครงการ พระมหากษัตริย์ มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ และประกอบพิธีในวันสำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ทุกกิจกรรม ความซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม รับผิดชอบสังคมร่วมกัน ทำงานร่วมกัน ร่วมแรง ร่วมใจเพื่อให้งานสำเร็จ เก็บเงินหรือเก็บของได้ ส่งคืนเพื่อประกาศหาเจ้าของ กตัญญู ต่อพ่อแม่ จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ทำการ์ดอวยพร จัดนิทรรศการให้ความรู้ ปลูกฝังในห้องเรียน ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยผ่านห้องสมุด อินเทอร์เน็ต การสอนทักษะอาชีพโดยตรงและอื่นๆ รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม มีการใส่ชุดผ้าไทยในวันศุกร์ มีกิจกรรมประเพณีนิยม มีความเข้าใจเรียนรู้ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยผ่านการเลือกตั้งสภานักเรียน มีสติรู้คิดรู้ธรรม เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ดำรงตนโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ปลอดอบายมุข โดยผ่านวิธีการสอนจากครู มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และใช้กิจกรรม To be Number One มีการยกย่องเชิดชูแม่ดีเด่นในวันแม่แห่งชาติ มีการรวมกลุ่มเพื่อสร้างสรรค์ความปรองดองสมานฉันท์ เช่น กิจกรรมชุมนุมต่างๆ มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองห้าง ในการจัดกิจกรรมมหาวิทยาลัยผู้สูงอายุ มีผลิตภัณฑ์ของชุมชน เช่น ตัดผมชาย เสริมสวยหญิง ทำขนม และอื่นๆ มีสวนครัวรั้วกินได้ และปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นๆ โรงเรียนสะอาด น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โรงเรียนบ้านหนองห้าง จัดกิจกรรมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ เป็นรูปธรรม ตามบริบทอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านหนองห้าง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งค่ะ